ยังอ่ะสวัสดีครับพบกับช่องลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ้งอิงนะครับผม นี่ผู้บ่าวไทยบ้านครับ <laughs> ผู้บ่าวไทยบ้านจะนอนแล้ว ง่วงนั่งอ่ะ อะ พอบ่เสร็จงานนี่อามู พอช่วยแม่พอเสร็จงานนี่ เข้าใจไหม ไม่ดึกหรอกนะ พอเลือเราสองคนเข้าใจไหมคืนนี้ เลือปอกับแม่สองคน ลุงต้นก็ไปดูหมอลำกันหมด ป้าวันก็ไป ทุกคนไปกันหมด จึงเหลือแต่เราสองนอกับสี่ข้า สามนอเข้าใจไหม ฮะ ยังไม่อิ่มเหรอ อิ่มได้เดี๋ยวพอเลย ยังไม่อิ่มนอนได้นะมั้ง เดี๋ยว พอเดินสำรวจบริเวณบ้านสักรอบนะ ก่อนอาบน้ำนอน นะมูนะ มูอยู่นี่ก่อนเนาะ นะครับ ดูดีๆด้วยดูน้องดีๆด้วย นะ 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 ไปกันไหม ไปด้วยไหมไปไหม ไปไหมไป ไปไหม ไป ไปมาไป ไปไหม ไปไหมไป ไปไหม ไปกันมาไป ไปไหมไปอ่ะ ไปด้วยไหมอุ้มไหมอุ้มไหมอุ้มมาอุ้มอุ้มอุ้มมาไปไหม อยู่นี่นะเนาะ แป๊บเดียว เนาะ นะ ไม่ต้องอี <laughs> กลาง <laughs> อยากให้อุ้ม แต่ไม่ไหวแล้วครับน้ำกลางแล้วครับป่านี่ อุ้มก็ไปรอบนึงแล้วครับ คืนนี้ไปกันหมดเลยครับผม เลือลุงเดียกับปานางสองคนแล้วก็ สี่ข้าว่าวุ้นซ้ำนอนี่ครับผม เสียโดอย่าไปไหนนะคืนนี้นะ เข้าใจไหม ไม่มีคนคืนนี้ ดีดีก็นอนแล้ว ดีดี ดีดี นอนนะ นอน นอนได้แล้วนะ นอนได้แล้ว ไม่มียุงนะครับผม ตอนลุงเดียซื้อยากันยุงแบบประเภทที่ว่า ไม่เป็นอันตรายต่อสัตว์เลี้ยง ไม่ใช่ลุงเดียหรอกครับป้านาง บอกให้ซื้อแบบนี้แบบนี้ครับ คือลุงเดียนี่แหละเป็นคนไปซื้อแต่ป้านางบอกครับ <laughs> เสียทำงานมั่ง ไปเสีย เดินตำรวจสักรอบไปก่อนอาบน้ำเราไป ความเรียบร้อย ก็ไม่ได้เดินสำรวจ2 คืน 3 คืนนะครับผมเพราะว่า คนอยู่บ้านหลายคนครับ ก็เลยทำให้ ไอ้เจ้าวัวไอ้แก๊งวัยรุ่น3ตัวนั้นหลุดออกมาจากคอกครับ เดินก้าวไปในบ้านไปโน่นไปนี่คือบ่าวตูนต้อง ตามไล่เข้าคอกครับผม เพราะว่าบางที ของไม้ไผ่นี่มันหลุดได้ครับผมมันก่อนของวัดหน้าก็หลุดตีงเลยครับ วัดหน้า แต่ว่าอย่างของวัดหน้าหรือว่าตัวอื่นนั่นคือมันจะมีเชือกผูกนะครับแต่สามนอนี่ยังไม่ได้จอมูกยังไม่มีเชือกผูกตีครับ มันก็เลยซนครับผม วัดหน้า นอนเหรอ นอน ไม่ต้องลุกแล้วนอนก็นอน <laughs> ตุกเตียวันนะนอนได้แล้วนะ นอนนะ ตักใต้ครับวันหน้าตักใต้ ตักใต้เหรอ ตักใต้เหรอแต่ไม่นอนอ่ะ เด็กเลย เด็กเลยเด็กเลยเด็กเลย เด็กเลย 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 ก่อนจะเน็ตกันกับเสียดู เสีย <laughs> เสีย อยู่บ้านทำงานทำการป้าบ้านมั่งเสีย ในวัดหน้าเดีย นอนได้แหละไปวัดหน้าไปนอนนะ นอนนะ นอนนอนนะ นอนนะ นอนได้แหละดึกแล้วนะ นอนเดี๋ยวนะไปเสีย ไออย่างอื่นมันไม่มีอะไรหรอกครับผม โจรหรือว่าคนจะมาขโมยโน่นนี่นั่นคือที่นี่มันไม่มีครับผมไม่มีเรื่องแบบนั้นนะตั้งแต่ลุงเดียมาอยู่เป็นปีๆไม่เคยมีครับ ที่ว่าเราเข้าว่าบ้านนู่นเขาขโมยนั่นบ้านนี้ขโมยนี่ ที่นี่ไม่มีครับ แต่ที่ว่าเดินดูนี่คือเดินดูความเรียบร้อยครับผม ว่า มีเจ้าตัวซี่ข้าตัวในบาง เกเรหลุดออกมา หรือว่า อย่างอื่น แต่พวกนี้ถ้าว่าหลุดออกจากขอก็ไม่ไปไหนครับไปวนเวียนอยู่ในบ้านนี่แหละ นี่แกลุงเดียเดินดูความเรียบร้อยก็อาบน้ำนะครับผม ก็ตามเดินออกกำลังกาย ไปในตัวด้วย อุ่นๆร่างกายครับผมก่อนอาบน้ำ อย่างอื่นไม่มีอะไรครับผม พอดีอยู่กันสองคนนะครับ ก็ช่วยป้านางซักผ้าตากผ้าตากอะไรช่วยกันนะครับล้างจาน ลุงเดียช่วยป้านางล้างจานแล้วถึงการเสร็จแล้วก็ช่วยป้านางตากผ้า ให้มันได้เสร็จๆเร็วๆครับพอได้ พักให้เหนื่อย กลางวันทำให้ไก่ไว้ครับร้อน กลางวันร้อนเกินกับห้ามุมล็อกกัน ป้านางช่วยป้าวันทำกับกุ้งกับข้าวได้เสร็จก็ อาบน้ำห้าตีร่มลบกัน ก็ช่วยแบ่งเบากันครับผม เราอยู่บ้าน เราก็ช่วยทำนู่นทำนี่นะครับผม ส่วนคนที่ว่าไป ช่วยน้องดูแลน้องก็ ทำหน้าที่ไปครับผม ทีมหลังบ้านก็ทำหน้าที่กันไป นี่ป้าวันก็แม่น้อยก็ให้ไปทุกคืนครับก็ได้ช่วยติดมาไล่ติดได้แบบนั้นครับ ส่วนหลังบ้านก็เราก็ดูแลความเรียบร้อย เก็บนู่นทำนี่นะครับ อันนี้เมื่อวานลุงเดียรถไปแล้วนะครับเช้าเย็นเช้าเย็น วันนี้ ก็เลยไม่รถกับคอยไปรถต่อเช้าอีกทีครับ แต่ป้านางบอกลุงเดียว่าจะย้ายกลับแล้วครับเพราะว่าตรงนี้แดดเปรียงเกินครับ เดี๋ยวให้ดินมันแน่นตัวนิดสักนิดก่อน แล้วจะ เอาลงดิน การเอาลงดินนี่ก็ต้องให้พ่อเอกแม่น้อยครับจะจัดช่วย ว่าตรงไหนลงตรงไหนไม่ลงนะครับผม ว่าเอาน้องไว้ต้นไม้ เอาน้องลงตรงไหนได้มันปลื้มนะครับ พอถ้าตั้งแบบนี้ไม่ได้ครับต้นไม้บางชนิดเขาไม่ชอบตีร้อนจัด เขาชอบอยู่ตีร่มๆ ตรงนี้อย่างเลือดต้นหน้าบานอีกสองต้นครับ ป้านาง บอกให้ลุงเดียยกไปไว้ที่ร่ม แต่พอเอิญตะกี้เคยทำงานอื่นยังไม่เสร็จครับ เลยเนี่ยเดียวกับก่อนอาบน้ำกันยังเลือดสองต้นครับ เลือดสองต้น ช่วงกระทั่งนะครับ เพราะว่ามันเป็นไม้ที่ว่าอยู่ที่ร่มครับไม่ใช่ไม้อยู่ที่ร้อน ก็เลยเดี๋ยวห้ามุม ร่มๆ ว่าจะไปไว้ตรงไหนดี ยังไม่นอนหา ดึกแล้วยังไม่นอนยังกินกันอยู่อีก <laughs> นี่สองตัวสองเช้านี้แบน้อยนี่ก็จะสุดยอดดื้อ <laughs> จน ปล่อยถึงอายุแต่นุ่น กับข้าวบานสองอย่าง นี่ครับตะกี้ช่วยกันตากผ้าซักผ้านะครับ ทุกคืนครับเมื่อกันกลางวันซักไม่ไหวกับร้อน <laughs> ก็ซักกลางคืนก็คือ เปลืองน้ำยาปรับผ้านุ่มนิดนึง ก็ต้องใส่เยอะให้มันออก แต่น้ำยาปรับผ้านุ่มตัวนี้ทำออกมาดีครับผมไม่อับ ถ้าเป็นเมื่อก่อนนั้นนะผู้ตาผู้แก่ว่าอะไรซักผ้ากลางคืนอับ แต่ทุกวันนี้มีน้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับยี่ห้อดีๆกลิ่นดีๆหอมดีครับ นี่ครับเรือช่องตอนนี้ครับ เรือช่องตอนนี้นะครับ เป็นไม้ที่ว่าอยู่ที่ร่มครับ ซึ่งเดี๋ยวต้อง พาน้องไปพักฟื้นไว้ที่ร่มๆก่อนครับ นี่ก็ FC เอามาให้นะครับ โดยความหวังดีปรารถนาดีสาธุขอบคุณมากๆครับ ดีดีนอนได้แล้วนะดีดี <laughs> อ่ะดีดีนี่เขาชอบนอนแบบนี้ครับ คืออย่าว่ากันนะครับ FC ที่ว่าลุงเดียปูแบบนี้นะครับเพราะว่าเอาตีนอนมาให้เขาแล้วนะครับ เอาเป็นตีนอน ปิกนิก ที่มันพับได้ครับ ขาดหมดไม่เลือกครับผมก็เลยรู้พฤติกรรมเขาครับ อีกอย่างก็กัดการหมดแล้วครับเขาไม่ใช่นอนครับผม เขาจะนอนพื้น <laughs> เขาชอบนอนพื้น เพราะว่าที่ฟาร์มสงสัยเขานอนพื้นมาตั้งแต่เด็กครับเพราะเป็นโรงเรือนนะครับ ที่ฟาร์มมันนะเขาเลยชินแบบนั้นครับ ใช่ไหมน้อง จับมือดิ จับมือ <laughs> จับมือ <laughs> นี่เราจับกันตรงนี้ก็ได้ เนี่ยเดี๋ยวนี่ถ้าเขากิริเกเรเขาโดดก็ได้ครับผมแค่เขายืนก็เขาสูงกว่าคอกอยู่แล้วครับผม แต่น่ารัก <laughs> น่ารัก <laughs> ทำเหมือนว่าตัวเองทุกครั้ง <laughs> ที่จริงไม่นะครับกระโดดตีเดียวกับโอ้ยกระโดดตีเดียวกับปนนี่ <laughs> แต่น่ารักกับดีๆน้องไม่กระโดด <laughs> ดีๆเนาะ นอนได้แล้วนะ นอนไปนอนเนาะ <laughs> วันนี้อาบน้ำมาด้วยกับไปโดดน้ำตุ้มๆกับปอยกับปอจีตา กับปีโดก็ แล้วก็ลุงเดียปาไปอาบน้ำในห้องน้ำครับฉีดฝักบัวให้ <laughs> บายใจฟินกับก้นนิ่มเลย นี่ครับบรรยากาศ หมูนอนรู้จัง หมูก็นอนพร้อมเราแล้วนี่ถ้าหมูมันพูดได้น้องมันจะบอกว่าทำไมพ่อกับแม่ยังไม่นอนนะ ดึกแล้ว <laughs> จะบ้าหมู เมื่อคืนโอ๊ย โดนลวดกับ ประตูบ้านหมูต้องปรับปรุงไหมเลยอะ <laughs> ลวดกับนี่สิ <laughs> หมู เมื่อคืนหลับเลยครับเพราะว่าข้าวที่นอนหลับตั้งแต่3 ทุ่มกว่าครับแล้วก็ตื่นตี 3เรียบร้อยเลยครับไม่นอนเลยทีนี้สุดยอด <laughs> นอนเล่นโกกากโกกากอยู่คนเดียว <laughs> จนประมาณตี 5ครับ แม่ก็สงสาร ก็เลยพาออกไปชี้ ออกพาเดินออกถนนนั่นนะครับพาไปไปชี้ ประมาณตี 5พอกลับเข้ามาทำตาจะนอนได้สัก20 นาที ทีมรถตู้ก็มาครับผม แล้วเนาะแล้วหมู่ไม่รับเลย นอนเล่นอยู่แบบนั้นนะครับนอนเล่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 นอยู่ ส่วนแม่ก็นอนกลน กับลุงเดียก็เลยสงสาร ตื่นป่าออกไปข้างนอกทีนี้ ไอ้สายไฟนี่ก็ไม่กัดนะครับผมเขารู้จักนะครับผม มันมี FC ท่านหนึ่งนะครับคอมเมนต์มาก็ขอบคุณครับที่หวังดีนะครับ แต่ว่าที่ลุงเดียสามารถตั้งได้แบบนี้เพราะลุงเดียแล้วเขาไม่กัดครับ ถ้าเด็กๆกันจ่ายครับแต่พอโตเขารู้ความครับเขาไม่กัดเขาไม่ยุ่งครับ บอกซ่อนเขาถึงเขาไม่ยุ่งเลยครับ แต่ถ้าเป็นม่อนหรือว่าเป็น ผ้าปูของเขาอะไรแบบนี้กัดกับเล่น ม่อน เล่นกัดแต่เห็นไหมครับแต่ถ้าเป็นสายไฟอะไรแบบนี้เขารู้ครับเขาจะไม่กัดเขาไม่ยุ่งครับ ได้ไม่ทันข้ามคืน <laughs> ลุงเดียบอกแล้วว่ารับรองไม่เกิน3 วัน ตีได้ครับผมไม่ทันข้ามคืน ทรายแตกแล้ว <laughs> หมูกัดเหลทรายแตกแล้ว <laughs> เรียบร้อยครับ ไม่ทันข้ามคืน <laughs> นี่เขาจะนอนแล้วครับ นี่รูนั่นนี่คือที่นอนประจำเขาครับ ตรงนี้ที่ตั้งอยู่กับสายไฟนะ ที่นอนประจำเขาครับ นี่ถ้าปลุกก็คือเขานอนเลยครับ นี่ถ้าเขาพูดได้คือเขาจะบอกแล้วครับ น้องง่วงแล้วทำไมยังไม่นอน <laughs> เห็นไหม <laughs> หมูเซ็ง หมูเซ็ง ตรงนี้จะเป็นที่นอนประจำนะครับ ผมก็นอนประจำครับ เนี่ยพอว่าป้านางหรือลุงเดียมาเนี่ยเขาจะนี่แหละครับ ที่นอนประจำเขา <laughs> ไปหมอบนอนเนี่ย <laughs> ยังไม่นอนที ไปนอนเนี่ย นอน นอน นอนไป ไปเดี๋ยวน้องเข้าบ่อนนอนไป ไปเดี๋ยว เอาครับผม สำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับ อย่าลืมว่าติดตามช่องลุงเดียร์ ทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับผม ป้านางทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋ง แล้วก็ทีมหลังบ้านทุกคนนะครับผม ติดตามเพจด้วยครับ ชื่อเดียวกันครับ ทั้งของลุงเดียร์ของป้านาง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ อย่ากดข้ามโฆษณานะครับผม กำลังใจเล็กๆ น้อยๆ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม กู๊ดไนท์ ราตรีสวัสดิ์ครับ